สวัสดีคุณผู้ชมมาด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟีดคุงนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอน โหลดเกมแล้วก็แจกเกม Attack on Titan กันนะครับผม ก็ก่อนที่เราจะไปสอนโหลดเกมนะครับ เราก็จะมา รีวิวเกมมันก่อนนะครับผม ก็ในเกมก็จะมีให้ซื้อตัวละครด้วยนะครับผม มีอาร์มิน มีมิคาสะแล้วก็รีไวนะครับ มีแค่ 3 ตัวนะครับผม เอเลนก็แจกฟรีนะครับ สามารถแปลงร่างเป็นไททันได้ด้วยนะครับ เอเลน ก็จะมีให้เล่นออนไลน์กับเพื่อนด้วยนะครับผม แล้วก็มีออฟไลน์นะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับคุณผู้ชม ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผม เลือกเซิร์ฟได้ นี่นะครับผม แล้วเราก็สามารถเล่นออฟไลน์ได้ด้วยเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะมา เข้าไปในเล่นออฟไลน์กันก่อนเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้การเป็นไม่ให้มัน อะไรวะลิ้นวันอย่างเงี้ย เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ก็จะได้ไม่มีคนมาแย่งเรารีวิวอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับผม ก็จะได้ไปก็จะได้สะดวกขึ้นนะครับผม การฆ่าไททันอะไรเราก็จะได้สะดวกขึ้นนะฮะ ผมมาฆ่าไททันไป24 ตัวแล้วครับผม ฝั่งซ้ายก็จะมีให้ขี่ม้านะครับผม ให้เติมแก๊ส ให้เลือกดาบนะครับ ไปดูในกระเป๋าว่ามีอะไรนะครับผม นี่นะ อ๋อทำไมกดปิดไม่ได้วะ นี่นะผม เราสามารถเลือกได้ แล้วสามารถเติมแก๊สได้ด้วยนะครับผม เติมแก๊สเติมดาบอะไรพวกนี้นะครับ จากจุดเติมแก๊สเลยนะผม ผมจะมาฆ่าไททันให้ดูเลยนะผม แฟนไททันก็ไม่ควรพลาดนะครับเกมนี้ โอ้เสียงเท้าแรงมาก ดังมาถึงนี่เลยคุณผู้ชม ภาพเกมนี้ก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะผมเน้นไปที่ความสนุกนะครับผม เดี๋ยวจะแปลงร่างให้ดูด้วย โอเค โอ้โห มาแล้วผม ฆ่าไททันเลยคือโอ้ damage 55ไททันมันจะรีเลือดไวมากเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะ ฆ่าเดียวให้ตายเลย โอ้ ต้องเล็งให้โดนด้วยนะ โอ้โห ว้าว ตั้งท่าอย่างดี เอาใหม่นะผมจะเอาใหม่อีกรอบ ถ้าโดนน่าจะทีเดียวตายนะช็อตนี้ นี่นะครับผม ทีเดียวตายเลยนะครับคุณผู้ชม ช็อตแรกก็ว่าวนิดหน่อยนะครับ จะมีถ้าดาบหักเราก็เปลี่ยนดาบนะครับ ถ้าแก๊สหมดเราก็เปลี่ยนแก๊สนะครับผม เปลี่ยนถังแก๊ส ถ้าหมดแล้วไม่มีในสต็อกให้เราเติมก็เราก็จะไปเติมในสต็อกได้นะครับผม จุดเติมแก๊สก็จะมีอยู่ตรงกลาง map นะครับผม ผมจะพาไปดู ขอฆ่าไททันหนึ่งตัวก่อน อยู่ใกล้ๆนี้ สองตัวเลยนี่หว่า โอ้แจ้งเตือนอะไรวะเนี่ย โอเคนะผม บินขึ้นมาให้สูงๆนะครับผม เราจะฟันทีเดียวให้ตายเลย ระยะนี้น่าจะตายนะ โอเค เจออีกตัวพอดีเลย โอ้โหโอ้ทะลุกำแพงบ้าน โอ้โห ไกลเกิน ต้องพุ่งไปแล้วแหละอย่างเงี้ย นี่ครับผมเราสามารถยิงเคลื่อนย้ายสายอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสายมิติได้นะ โอ้โหขึ้นไม่ไหว แล้วลงมาอีกรอบ ปึ๊บโอเคขึ้นมาได้แล้วนะ โอเค อยู่ไหนวะไททัน เฮ้ยเราแปลงร่างสู้เลยแล้วกัน เอาเว้ยตกแมป โอ้ จบแล้วคุณผู้ชม โอ้ บั๊กตกแมป อะไรนะครับเนี่ย นี่นะครับตรงกลางแมปนะผมถ้าเราตายแล้วก็จะมาเกิดตรงกลางแมปนะฮะ แล้วก็ยังมีให้เติมแก๊สนะผมขอไปก่อน เมื่อกี้แปลงร่างแล้วตกแมป โคตรแย่เลย ก็สนุกอยู่นะผมสำหรับเกมนี้เล่นกับเพื่อนก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่นะผม อยู่ไหนวะไททัน อยู่ไหนวะ ได้อยู่ตรงนู้นนะ โอเคเดี๋ยวเราขอเน่งก่อนแล้วก็พุ่งไปเลย โอเค แปลงร่างเลยนะ อะไรวะเนี่ย เอ้าเตะยังไงวะ โอเคนี่ครับผม เตะ โอเคนะผม โอ้มันตีเรากลับด้วย ตายยังวะ น่าจะตายแล้วนะคุณผู้ชม โอเคนะเจอตัวนึงละ เตะไม่โดน เฮ้ย เอเลนเตะว่าว โอ้โห อีกรอบตายยังวะโอเคตายแล้วนะครับผม ก็สามารถกลับร่างเดิมได้ด้วยนะครับ นี่นะผมจะออกจากหลังไททันอย่างนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีสอนโหลดกันเลยนะครับผม ก็มากดลิงก์ที่ผมให้มานะผมอย่างนี้นะผมแล้วกดดาวน์โหลด now เลยนะครับผม สีแดงๆนะครับตรงนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวซูมให้โอเคนะผมตรงนี้นะ กดไปเลยนะคุณผู้ชม แล้วมันก็จะให้เลือกเวอร์ชันนะผมเราไม่ต้องสนใจตรงนี้นะผม ให้กดไปที่ no thanks นะผมตรงนี้ ข้อความนี้นะคุณผู้ชม นี่แล้วผมกดไปเลยนะ โอเคแล้วมันก็จะให้เราเลือกเวอร์ชันนะผม เราก็เลือกเวอร์ชัน 3.0 เลยนะครับเวอร์ชันล่าสุด โอเคแล้วมันก็จะขึ้นให้เราดาวน์โหลดอย่างนี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ